สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับสู่ สวนน้อยร้อยความสุขนะคะ วันนี้เราก็มีอุปกรณ์มานี่ ซื้อสลัดมาสองกระบะนี่นะคะ แล้วก็ดอกไม้มา เพื่อจะมาตกแต่งสวนน้อยของเรานะคะ เราก็เตรียมอุปกรณ์ไว้พร้อม นี่ค่ะ เตรียมกระถางเตรียมดินไว้ นะคะ ให้เพื่อนๆมาช่วยกันปลูก สีขาวๆนั่นก็จะใส่ดอก เล็กๆเนี่ยค่ะ ดอกเล็กๆเนี่ยแขวนนะคะ นี่ค่ะ ก็เตรียมดินเตรียมอะไรไว้เรียบร้อย เดี๋ยวให้เพื่อนๆมาช่วยกันปลูกเลย อยู่ที่เดิมค่ะ เพิ่มเติมคือ ปลูกสลัดเพิ่มวันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์ที่ 8 พฤษภาคม เป็นวันแม่ของ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ขอให้แม่ๆทุกคนมีความสุข สุขภาพแข็งแรง จิตใจที่เบิกบาน
มาเริ่มปลูกกันเลยนะคะ มันก็จะเป็นกระบะมาแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาออกมาเลย คือเราไม่มีห้องที่สำหรับเพาะ พันธุ์เมล็ดมันนะคะ เราไม่มีที่มีทาง เพราะว่ามันหนาวเราก็จะไม่สามารถที่จะอยู่ข้างนอกได้นะคะ ก็เลยต้อง อาศัยซื้อเขามา ก็ไม่แพงค่ะ นี่เราก็จะปลูกเลยนะคะ เราเตรียมไว้แล้วเราก็ปลูกได้เลย เราก็จะปลูกถี่หน่อยนะคะ นี่ค่ะ ง่ายๆเลย เพื่อนๆก็มาช่วยกันปลูกนะคะ ไม่ใช่แต่เราต่างชาตินะคะ ที่จะเริ่มต้นปลูกฝรั่งเขาก็ปลูกเหมือนกัน เพราะว่าเราก็รอคอยความร้อนมาหลายเดือนนะคะ พอร้อนมีโอกาสเราก็ อยากจะมีความสุขในการปลูกนะคะ แล้วก็เห็นมันเจริญเติบโต นี่ค่ะเสร็จแล้วกระถางหนึ่ง เราก็ต่อด้วยอีกกระถางหนึ่ง กระถางนี้เราจะเอาอีกชนิดหนึ่งนะคะ ชนิดนี้ใบมันจะหงิกๆแค่หน่อย ปลูกเลยค่ะ นี้เราจะสลับ เป็นฟันปลานะคะตัวนี้ เพราะว่ามันจะเล็กกว่าตัวนั้นหน่อยนึง ถ้ามันเล็กเราก็ฟันปลาได้เลย นี่ค่ะลงมาในสวนที่ไรก็ จะตรงกับ โบสถ์เขา ตีระฆังทุกที นี่แหละค่ะไม่ต้องมีดนตรีเลยใช่ไหมคะตีระฆังให้พรเพื่อนๆเพราะวันนี้วันแม่นะคะ ในโบสถ์เขาก็ทำพิธีกัน แต่เราไม่ได้ไปโบสถ์แล้วค่ะ เราก็ปลูกผักแทนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะดินเพิ่มอีกนิดหน่อยนะคะเพราะว่า เราไม่ใส่จนเต็มเกินไปเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเวลารดน้ำแล้วมันก็จะล้นค่ะ เอาอันนี้ใส่ไปเลย เพราะว่าจะหลายกระถาง ปลูกผักเสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่มาช่วยกันปลูกผักเดี๋ยวจะปลูกดอกไม้ต่อนะคะ ทีนี้เราจะมาปลูกดอกไม้ต่อนะคะ นี่ค่ะดอกไม้ เขาก็รอเรานานนะคะที่ร้านขายดอกไม้เนี่ยเพราะว่าอากาศมันไม่ได้ที่เราก็ไม่ไปซื้อสักที ทีนี้มันก็จะเริ่มใบเหลืองใบอะไรแล้วรากมันก็จะยาวทีนี้สำหรับเรานะคะตัวเราเอง เราจะตัดรากมันออกนะคะ ตัดให้ดูเลยค่ะ ไม่ให้มันยาวมาก ตัดออกเลย นะคะนี่ตัดออกประมาณนี้ แล้วก็ปลูกลงไป นี่กระถางนี้เราจะใส่3ต้นนะคะ3กอที่เราซื้อมาเนี่ยค่ะ นี่ก็เหมือนกัน นี่เราก็ตัดเหมือนกันนะคะ เพื่อให้เขาเร่งหากินใหม่ว่างั้นเถอะนะคะ นี่เขาลดราคาค่ะ ก็เลยได้มา นี่ก็เหมือนกันดูสิคะนี่เขียวซอดยอดเลยนี่ เราจะทำแบบนี้นะคะแต่ว่าคนอื่นเราไม่รู้แต่ของเราจะงอกงามดี นี่ค่ะดินเราเตรียมไว้แล้วก็ดินโอบเลย ดินของเรานี่ดินใหม่ คือเวลาเราปลูกดอกไม้เราก็จะซื้อดินมานะคะ ถุงนึงก็ไม่แพงค่ะถุงนึงก็ได้หลายกระถาง ทีนี้เราก็ไม่ต้องใส่ปุ๋ยอีกเลย นี่ค่ะเอาดินถมให้มันเต็ม เป็นไงคะเพื่อนๆสวนน้อยของเราใกล้จะสมบูรณ์แล้วนะคะ เราให้ดอกไม้มันติดสวยงาม ก็จะเป็นสวนที่สมบูรณ์แบบนะคะ ผักก็อาจจะไม่มีมาก เสร็จแล้วค่ะ ก็จะมาต่อนี่เลยสีนี้เลยนะคะ ดอกเล็กเนี่ย ดอกเล็ก รากเดินดีดีนะคะนี่ ก็จะตัดเหมือนดอกใหญ่นะคะตัดออก ตัดรากมันออก แล้วก็มีดินมั่ง ใส่ดินให้เต็มค่ะ เขาจะได้หากินได้สะดวก โอ้เสร็จแล้วหนึ่งต้น เร็วมากเลย นี่อีกต้นหนึ่งนะคะ ทีนี้ไม้แขวนนี่เราออกได้นะคะนี่ เราออกได้ ที่เราตัดออกเราก็ไม่ทิ้งนะคะเพราะว่า มันก็ยังมีปุ๋ยอยู่นะคะปุ๋ยที่เขาปลูกไว้นะคะ เราก็เอาไว้ ปล่อยให้มันแห้งก่อนแล้วค่อยมาเติมกับที่ต้นไม้ นี่เสร็จแล้วก็แขวนอย่างนี้เลยนะคะ กระถางขาวนี่จะแขวนทั้งหมดนะคะ เพื่อนเก่าคงจะรู้ว่ามาดามแขวนตรงไหนแต่เพื่อนใหม่อาจจะไม่รู้นะคะ เดี๋ยวเราจะแขวนให้ดู เรามีที่แขวนอยู่ค่ะ นี่ค่ะ เราก็เสร็จ
เป็นนั้นว่าเราช่วยกันปลูกเสร็จแล้วนะคะ ผักสลัด2ชนิด นี่ดอกไม้ ก็เสร็จ มาวางเข้าที่ไว้กับ หอมหน่อย แล้วก็3กระถางข้างบนนี้ อุ้ยนี่ค่ะ ก็จะแขวนไว้อย่างนี้ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่มาติดตามรับชม แล้วก็มาช่วยกันปลูก วันนี้ปลูกสลัดกับดอกไม้นะคะ แล้วก็ มารอชมไปด้วยกัน ความเจริญเติบโตของ สวนน้อยร้อยความสุข นะคะขอบคุณมากค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย